ขอบคุณทุกกำลังใจเลยก็แล้วกันนะคะ วันนี้ก็เป็นงานวันเกิดของพ่อนนท์ด้วยนะคะอีหลากา สุขสันต์วันเกิดพ่อนนท์ด้วยค่ะพ่อนนท์ก็เป็นพ่ออีกผู้หนึ่งเนาะค่ะเนาะที่ให้กำเนิดอีหลา ในการลองล่ำละกะคันบ่มีพ่อนนท์กับบ่มีหลาในเวทีนี่คือกัน ขอบคุณนะคะขอให้พ่อนนท์เฮงๆละกะรวยๆปังๆนะคะเด้อไปกันต่อกันแล้วกันค่ะ
พ่อรู้สึกเด็กกว่าเดิมเลย เพราะว่าน่าจะเป็น 14 อีกครั้ง
Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday
Birthday to you. Happy birthday to
Happy birthday. สุขสันต์วันเกิดจ้ะลาให้พ่อ14 ปีได้นี่
โอ้
14 ไอ้นุ่มขึ้นเนาะ
เราไปพ่อเฒ่าได้นี่
เออจังซี่โอ้ยสุดยอดจริงเลยเทวดาของพ่อลูกเทวดาของพ่อ
เพิ่นว่าอยู่หน้าเวทีแหมคือว่าปิดแท้
น้ำตาที่ย่อยไปแอบ
น้ำตาเลยทีไหลน้
ทุกมือนั่งอยู่พี่ได้มือยังได้ไปสลอดยังมีคุณเลย
เป่าบอกเป่า
ขอบคุณลูกสาวขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณแม่หน่อย ขอบคุณครอบครัวน้องอุ๋งอิ๋งอย่างนี้ล่ะอยู่ดีมีเฮงสุขภาพร่างกายแข็งแรง
<laughs> ว้า
โอ้มีอาทิตย์ที่ความหมดอะ
ว้า กินบ่ปลาทาโร่
พ่อให้ยีหลามีความสุขหลายๆให้เป็นที่รักของ FC แฟนคลับ โอ้ย กินดีดอก อร่อย เดี๋ยวเราจะไปกินกันที่บ้านหนองคู
เย้ Happy birthday Happy birthday
ฝรั่งยังคือเป็นลูกของหมอลำเนาะบัดนี้เนาะ
ฝรั่ง to you.
น่ารักหลายครับลูกสาวแสนสวย อยากหักยังไงล่ะวะ โอ้ยหักแล้วไหนไม่ยังไงล่ะวะนะ
ถ้าเอามือพอรู้สึก
ไงไม่ไหล
เวียนหลายไปเวียนผ่านไป
เมื่อยหัวพ่อ
ทำข้าวไก่อยู่สิ
เด้อจ้า
ไปที่ละ
เด้อจ้า
ไปที่ละ
ไปที่ละ
ขึ้นรถได้บ่ เด่นลง พ่อจองห้องไปแล้ว โอ้ย เห็นนะ มื้อที่ไปรออยู่งานเซเว่นเลย บ่ เห็นนะ พ่อจองห้องก็เอาผมก็เอามอสไปเด่นอุดมพุ่นน่ะ เราไม่รู้จักกัน เห็นนะ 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 เออ สายตา งานเข้าแล้วข่อยบัดนี้ ยี่ได้โทรไปคืนห้องเพิ่น ยี่ได้โทรไปคืนห้องเพิ่นบัดนี้แล้วบัดนี้